สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อลงลึกกันในแนวคิดหลักๆนะครับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในการลงทุนของ Warren Buffett กัน
ค่ะ
คือมันไม่ใช่แค่สูตรสำเร็จหรือเคล็ดลับผิวเผินอะไรแบบนั้นนะครับ แต่เป็นเหมือนแก่นความคิดหรือ mindset เลย ที่สร้างความมั่งคั่งแบบยั่งยืนจริง ๆ ในระยะยาว
ค่ะ ซึ่งก็น่าจะเหมาะมากนะคะสำหรับใครที่กำลังวางแผนลงทุนยาวๆ อย่างเพื่อการเกษียณอะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ เราจะมาดูกันว่าหลักการเหล่านี้มันมีอะไรบ้าง แล้วเราจะเอาไปปรับใช้จริงได้ยังไง
เป็นแนวคิดที่เอ่อน่าสนใจมากๆค่ะ เพราะอย่างที่บอกมันไม่ใช่แค่เทคนิคเลือกหุ้น แต่มันเป็นปรัชญาเลยนะ
ปรัชญาการลงทุน
ใช่ค่ะ ที่พิสูจน์มาแล้วหลายสิบปีเลย หัวใจสำคัญคือการมองไปที่คุณค่าที่แท้จริงของกิจการในระยะยาว
อ๋อ คือไม่สนราคาผันผวนสั้น
ใช่ค่ะ มากกว่าจะไปสนใจความผันผวนระยะสั้นหรือแบบเก็งกำไรไปวัน
ๆ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าครับ จุดเริ่มต้นที่เอ่อสำคัญมาก ๆ ของบัฟเฟตต์เขาเรียกว่า Circle of Competence
ๆ วงกลมแห่งความเชี่ยวชาญ
ใช่ครับ วงกลมแห่งความเชี่ยวชาญนี่คือหลักการข้อแรกเลย คือต้องเข้าใจในสิ่งที่เราลงทุน
ฟังดูง่ายนะคะ แต่จริง ๆ ไม่ง่ายเลย
ใช่ครับ คือมันเป็นการตีกรอบว่าเรารู้อะไร และก็สำคัญกว่านั้นคือ รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับธุรกิจนั้น
ถูกต้องค่ะ ประเด็นสำคัญของ Circle of Competence เนี่ยไม่ใช่แค่รู้เรื่องธุรกิจนะคะ แต่คือการรู้ว่าขอบเขตความรู้เราอยู่ตรงไหน
ๆ อืม
ซึ่งนักลงทุนส่วนใหญ่มักจะเอ่อประเมินพลาดตรงนี้ไป
ครับผม
การมีวินัยที่จะลงทุนเฉพาะในสิ่งที่เราเข้าใจจริง ๆ ว่า เอ๊ะ ธุรกิจนี้ทำเงินยังไงนะ มีความเสี่ยงอะไร ใครคือลูกค้า ใครคือคู่แข่ง มันเป็นจุดเริ่มต้นที่แข็งแรงมากค่ะ
และมันก็นำไปสู่หลักการข้อ สอง เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โดยธรรมชาติเลย
นั่นคือหลักการที่ สอง ซื้อธุรกิจไม่ใช่ซื้อแค่หุ้น
ค่ะ พอบอกว่าต้องเข้าใจธุรกิจลึกซึ้ง มันก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้มองแค่ตัวย่อหุ้นบนกระดานแล้วสิคะ
ถูกต้องค่ะ เรากำลังมองว่าเรากำลังจะเข้าไปเป็นเจ้าของกิจการนั้นจริง ๆ โห มุมมองเปลี่ยนเลยนะ จากนักเก็งกำไรกลายเป็นนักลงทุนระยะยาวทันที
ใช่ค่ะ ลองคิดดูเล่น ๆ ก็ได้ว่า ถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัทนี้จริง ๆ เราจะสนใจอะไรมากที่สุดคะ
ก็คงไม่ใช่ราคาทุกวันแน่ ๆ ครับ คงเป็นเรื่องกำไร การเติบโต
แน่นอนค่ะ เราคงไม่ได้นั่งดูกราฟราคาทุกวัน แต่เราจะสนใจว่ากิจการเรากำไรดีไหม อนาคตจะโตไหม โมเดลธุรกิจแข็งแรงพอจะอยู่ยาวๆหรือเปล่า ลูกค้ายังโอเคกับเราไหม
ครับผม
การปรับมุมมองเป็นเจ้าของกิจการแบบนี้ มันเปลี่ยนโฟกัสเราไปที่ปัจจัยพื้นฐาน ผลประกอบการระยะยาวทันทีเลย
มีวิธีทดสอบง่ายๆไหมครับ ว่าเราคิดแบบเจ้าของหรือยัง
ลองถามตัวเองแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้ามีเงินมากพอจะซื้อบริษัทนี้ทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เราอยากจะถือมันไปอีกสัก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าไหม
โอ้โห คำถามแรงอยู่
ค่ะ ถ้าคำตอบคือแบบไม่แน่ใจหรือลังเลนิดๆ อาจจะเป็นสัญญาณว่า เอ๊ะ มันยังไม่ใช่หรือเปล่า แม้ราคาหุ้นตอนนี้จะดูดีก็ตาม
เข้าใจเลยครับ พอเราเข้าใจธุรกิจมีมุมมองแบบเจ้าของแล้ว step ต่อไปก็เรื่องคุณภาพกับราคาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักการที่ สาม ของบัฟเฟตต์ซื้อบริษัทที่ยอดเยี่ยมในราคาที่สมเหตุสมผล
Wonderful company at a fair price เน้นคำว่ายอดเยี่ยมก่อนเลย ไม่ใช่แค่บริษัทอะไรก็ได้
ถูกค่ะ ต้องเป็นธุรกิจที่ดีจริง ๆ แล้วค่อยมาดูเรื่องราคาที่สมเหตุสมผล ไม่จำเป็นต้องถูกสุด ๆ เสมอไปนะคะ
อ่า อันเนี้ยน่าสนใจเพราะหลายคนจะคิดว่าต้องหาของถูกไว้ก่อน
ใช่ค่ะ จุดนี้มันอาจจะแย้งกับความคิดนั้นนิดหน่อย บัฟเฟตต์เชื่อว่าการได้เป็นเจ้าของบริษัทที่ยอดเยี่ยมเนี่ยสำคัญกว่า
สำคัญกว่ายังไงครับ
เพราะบริษัทเหล่านี้มีความสามารถในการสร้างผลตอบแทนทบต้นได้มหาศาลเลยค่ะ ในระยะยาวนะ
อ๋อ ทบต้นไปเรื่อย
ค่ะ การจ่ายราคาที่สมเหตุสมผลหรือ fair price เพื่อให้ได้ธุรกิจชั้นยอดมาเนี่ย มันจึงคุ้มค่ากว่าการไปซื้อบริษัทธรรมดาธรรมดาในราคาที่ถูกมาก ๆ หรือ cheap price
ๆ เพราะระยะยาวคุณภาพธุรกิจจะเป็นตัวทำเงินให้เรา
ถูกต้องค่ะ คุณภาพคือตัวขับเคลื่อนผลตอบแทนที่แท้จริง
แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้บริษัทยอดเยี่ยม แล้วก็ยังยอดเยี่ยมต่อไปได้นานๆ นี่ก็นำไปสู่หลักการที่ สี่ เลย
ค่ะ เรื่องคูเมืองทางเศรษฐกิจ หรือ economic moat
คูเมือง เหมือนปราสาทมีคูน้ำล้อม
ประมาณนั้นเลยค่ะ นึกภาพปราสาทมีคูน้ำล้อม ป้องกันศัตรูบุก ในโลกธุรกิจคูเมืองก็คือความได้เปรียบทางการแข่งขันที่มันยั่งยืนนะคะ
ครับผม
ที่ช่วยปกป้องบริษัทจากคู่แข่งทำให้รักษาส่วนแบ่งตลาด อัตรากำไรไว้ได้นาน
มันมีรูปแบบไหนบ้างครับคูเมืองเนี่ย
ๆ มีได้หลายแบบเลยค่ะ อาจจะเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งมากๆ จนลูกค้าไม่ยอมเปลี่ยนใจเลย เช่นโคคาโคล่าหรือ Apple
ครับ
หรือการมีต้นทุนการผลิตต่ำที่สุดในอุตสาหกรรมทำให้กดราคาคู่แข่งได้ หรืออาจจะเป็นเครือข่ายที่แข็งแกร่ง
คือข่ายอย่างเช่น
ระบบบัตรเครดิตอย่าง Visa หรือ Mastercard เนี่ยคะยิ่งมีคนใช้เยอะร้านค้ายิ่งต้องรับ ยิ่งดึงดูดคนใช้มากขึ้นไปอีกเป็นวงจรไป
อ๋อ เข้าใจครับ หรืออาจจะเป็นพวกสิทธิบัตร ใบอนุญาตอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ หรือกฎระเบียบบางอย่างที่กีดกันรายใหม่ไม่ให้เข้ามาแข่งง่าย ๆ สิ่งสำคัญคือ คูเมืองนี้ต้องกว้าง แล้วก็ยั่งยืนพอที่จะปกป้องธุรกิจได้ยาวๆนะคะ
การมีคูเมืองนี่สำคัญมากเลย โดยเฉพาะถ้าจะลงทุนยาวๆเพื่อเกษียณใช่ไหมครับ
สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะมันช่วยปกป้องความสามารถในการทำกำไร การเติบโตของบริษัทที่เราลงทุนไป ไม่ให้ถูกคู่แข่งเอ่อกัดกร่อนไปง่าย
ถ้าไม่มีคูเมืองต่อให้วันนี้ดีอนาคตก็อาจจะแย่ได้
ๆ ถูกค่ะ กำไรก็จะถูกแบ่งไปเรื่อยๆ ซึ่งมันทำลายศักยภาพการทบต้นระยะยาว การมองหาคูเมืองก็คือการมองหาความทนทาน ความสามารถในการแข่งขันที่ยั่งยืนนั่นเอง
เอาละครับ สมมติเจอแล้วบริษัทสุดยอด เข้าใจง่าย มีคูเมือง ราคาดูโอเค กดซื้อเลยไหมครับ
ยังก่อนค่ะ บัฟเฟตบอกว่ายังยังมีหลักการที่ ห้า ด้วย
ยังมีอีก
ใช่ค่ะ คือส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety
Margin of safety ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย เหมือนซื้อประกันเหรอครับ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ เหมือนซื้อประกันความผิดพลาด เพราะถึงเราจะวิเคราะห์มาดีแค่ไหน อนาคตมันก็ยังไม่แน่นอนเสมอไปเนอะ
จริงครับ
เราอาจจะประเมินกำไรสูงไป คู่แข่งอาจจะออกของใหม่มาดีกว่า หรือเศรษฐกิจอาจจะแย่กว่าที่คิดไว้ก็ได้
ครับ
การมี margin of safety ก็คือการพยายามซื้อหุ้นในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง ที่เราประเมินไว้อยู่พอสมควร
ซื้อต่ำกว่าที่คิดว่าควรจะเป็น
ใช่ค่ะ เผื่อว่าการประเมินเราพลาด หรือมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เราก็ยังจะไม่ขาดทุนหรือขาดทุนน้อยลง มันเหมือนสร้างกันชนให้พอร์ตเราค่ะ
อืม เข้าใจเลยครับ แต่การจะหา margin of safety ได้จริง ๆ เนี่ย มันก็ต้องอาศัยอีกอย่างหนึ่งหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ต้องอาศัยหลักการที่ หก
คืออะไรครับ
ความอดทนคือ superpower
ความอดทน
ใช่ค่ะ เพราะโอกาสที่จะซื้อของดีในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่ามากๆ มันไม่ได้มีมาบ่อยๆ นะคะ
จริงครับ
แล้วมันมักจะมาในช่วงที่ตลาดกำลังตกใจ หรือแบบไม่มีใครสนใจสินทรัพย์นั้นๆ เลย
อ๋อ ต้องอดทนรอจังหวะ
คอยโอกาสซื้อที่เหมาะสม คือรอให้มี margin of safety นั่นแหละ
ครับ
และที่สำคัญกว่านั้นคืออดทนถือครองธุรกิจที่ดีเยี่ยมที่เราซื้อมาแล้ว ปล่อยให้พลังของการทบต้นมันทำงานไปเรื่อยๆ เป็นปีๆ หรือเป็น สิบ สิบ ปี
บัฟเฟตไม่ได้รวยเพราะเทรดสั้น ๆ เลย
ไม่เลยค่ะ เขารวยจากการเป็นเจ้าของธุรกิจที่ดี แล้วก็อดทนรอให้มันโต ซึ่งนี่มันตรงข้ามกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่ในตลาดพยายามทำกัน คือหาทางรวยเร็ว
พอพูดถึงช่วงตลาดตกใจหรือช่วงคนฮึกเหิม มันก็มาถึงหลักการที่น่าจะดังที่สุดของบัฟเฟตเลยมั้งครับ
ๆ อันไหนคะ
หลักการที่ เจ็ด จงกลัวเมื่อคนอื่นโลภและจงโลภเมื่อคนอื่นกลัว
อ๋อ อ๋อ Be fearful when others are greedy and greedy when others are fearful อันนี้คลาสสิกมาก
ฟังดูเท่มากครับ แต่ทำจริงนี่น่าจะยากน่าดู
ยากที่สุดเลยค่ะ เพราะมันสวนทางกับสัญชาตญาณพื้นฐานของมนุษย์เราโดยสิ้นเชิงเลย
ครับผม
หลักการนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับหลักการที่ สิบ เลยนะคะ
ข้อ สิบ
ค่ะ อารมณ์คือศัตรูตัวฉกาจของการลงทุน
อารมณ์คือศัตรู
ใช่ค่ะ บัฟเฟตเชื่อว่าความสำเร็จในตลาดหุ้นไม่ได้วัดกันที่ ไอ คิว สูงสุดนะ แต่อยู่ที่การควบคุมอารมณ์ได้ดีที่สุดต่างหาก
ควบคุมอารมณ์ โดยเฉพาะอารมณ์ไหนครับ
หลักๆ ก็ความโลภ greed ค่ะ ที่มักจะมาตอนตลาดกระทิง ทุกคนมองโลกสวยอยากรวยเร็วทำให้กล้าซื้อของแพงเกินไป
ครับ
กับความกลัว fear ค่ะ ที่ถาโถมเข้ามาตอนตลาดหมี ทุกคนสิ้นหวังเทขายทุกอย่างทำให้ขายของดีในราคาถูกเกินไป
การทำตรงข้ามกับฝูงชน หรือการคุมอารมณ์ตัวเองได้นี่เอง ที่อาจจะเป็นตัวตัดสินผลตอบแทนระยะยาวเลย
มีส่วนอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะคนวางแผนเกษียณ การไม่ตื่นตระหนกขายหุ้นดีๆทิ้งไปตอนตลาดพัง หรือการไม่ไล่ซื้อหุ้นตามกระแสตอนตลาดบูมสุดๆ น่าจะเป็นกุญแจสำคัญเลย
เหมือนเคยได้ยินว่าตลาดหุ้นคือเครื่องมือย้ายเงิน จากคนใจร้อนไปหาคนใจเย็น
ใช่เลยค่ะ คำเปรียบเทียบนี้เห็นภาพชัดเจนมาก การเข้าใจจิตวิทยาฝูงชน และรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองเนี่ย เป็นทักษะที่สำคัญไม่แพ้การวิเคราะห์ธุรกิจเลยค่ะ
ทีนี้มาดูเรื่องการจัดพอร์ตกันบ้างครับ หลักการที่ แปด กระจายความเสี่ยงแบบมีสติ ไม่ใช่กระจายแบบสุ่ม
ค่ะ
หลายคนเข้าใจว่ากระจายความเสี่ยงคือต้องซื้อหุ้นเยอะ ๆ ไว้ก่อน แต่พอไปดูพอร์ตของเบิร์กเชียร์จริง ๆ อ้าวทำไมกระจุกตัวในหุ้นไม่กี่ตัวล่ะครับ มันขัดกันไหม
สำหรับบัฟเฟตต์แล้วนะคะ ความเสี่ยงที่แท้จริงมันไม่ได้มาจากการถือหุ้นน้อยตัวค่ะ แต่มาจากการลงทุนในสิ่งที่เราไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ต่างหาก
อ๋อ ไม่ใช่จำนวนตัวแต่เป็นความเข้าใจ
ใช่ค่ะ ถ้าเราศึกษาธุรกิจมาอย่างดีเยี่ยม เข้าใจคูเมือง เข้าใจผู้บริหาร มั่นใจในอนาคตยาวๆ การลงทุนด้วยเงินก้อนใหญ่ในธุรกิจนั้นๆ หรือที่เรียกว่า concentration เนี่ย ก็อาจจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าการซื้อหุ้น สิบถึงยี่สิบ ตัวที่เราไม่ได้เข้าใจมันดีพอ หรือที่เขาเรียกว่า diversification เสียอีก
Diversification กระจายจนแย่ลง
<laughs> หัวเราะ
ประมาณนั้นค่ะ
แต่สำหรับนักลงทุนทั่วไปล่ะครับ ที่อาจจะไม่มีเวลาหรือความเชี่ยวชาญพอจะศึกษาหุ้นทีละตัวขนาดนั้น การกระจุกตัวแบบบัฟเฟตก็ดูจะเสี่ยงไปไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะสำหรับนักลงทุนส่วนใหญ่ Warren Buffett เองก็แนะนำทางเลือกที่ปลอดภัยและเหมาะสมกว่านะคะ
คืออะไรครับ
นั่นคือการลงทุนในกองทุนดัชนีหรือ Index Fund ค่ะ
อ๋อ กองทุนรวมดัชนี
ค่ะ มันเหมือนเป็นตะกร้าที่รวบรวมหุ้นชั้นนำไว้เยอะแยะในตลาดให้เราได้กระจายความเสี่ยงไปในตัวโดยอัตโนมัติเลย โดยไม่ต้องเสียเวลาเลือกหุ้นเอง
แล้วก็ลงทุนยาวๆไป
ใช่ค่ะ ลงทุนระยะยาวไปเรื่อยๆ สม่ำเสมอ ถือเป็นวิธีที่ให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว และมีความเสี่ยงต่ำกว่าการพยายามเลือกหุ้นเอง โดยไม่มีความเข้าใจเพียงพอค่ะ
เข้าใจเลยครับ สุดท้ายมาถึงหลักการที่ เก้า ซึ่งผมคิดว่ามันช่วยตอกย้ำทุกอย่างที่เราคุยกันมาเลย
หลักการไหนคะ
คือคิดแบบเจ้าของกิจการระยะยาวครับ มีคำพูดคลาสสิกที่ว่า ถ้าคุณไม่เต็มใจที่จะถือหุ้นตัวนั้นเป็นเวลา สิบ ปี ก็อย่าคิดที่จะถือมันแม้แต่ สิบ นาที
โอ้โห คำนี้คมมากค่ะ
เหมือนเป็นบททดสอบสุดท้ายก่อนลงทุนเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ คำถาม สิบ ปีนี้ทรงพลังมาก มันบังคับให้เรามองข้ามเสียงรบกวนระยะสั้น ๆ ไปเลย
พวกความผันผวน ราคาข่าวรายวัน
ใช่ค่ะ แล้วกลับไปโฟกัสที่แก่นแท้ของธุรกิจ ว่ามันแข็งแกร่งพอที่จะอยู่รอดและเติบโตต่อไปได้ไหมในอีก สิบ ปีข้างหน้า
ครับผม
มีความได้เปรียบที่ยั่งยืนไหม ผู้บริหารเก่งและซื่อสัตย์หรือเปล่า
อืม
การคิดแบบเจ้าของระยะยาวแบบนี้จะช่วยกรองหุ้นที่เป็นแค่กระแส หรือหุ้นที่เราไม่ได้มั่นใจในพื้นฐานจริง ๆ ออกไปได้เยอะมากค่ะ
โดยเฉพาะสำหรับพอร์ตเกษียณ การมองยาว สิบ ปี ยี่สิบ ปี หรือนานกว่านั้นคือสิ่งจำเป็นเลย
ที่สุดเลยค่ะ
การเลือกธุรกิจที่มั่นคง จ่ายปันผลสม่ำเสมอ มีสินค้าหรือบริการที่คนยังต้องใช้ หรือเป็นสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสดต่อเนื่อง ก็น่าจะเข้ากับหลักการนี้
แน่นอนค่ะ เป้าหมายระยะยาวอย่างการเกษียณ มันต้องการความแน่นอน ความมั่นคง การเลือกธุรกิจที่พิสูจน์แล้วว่ามีความทนทาน durable และสร้างกระแสเงินสดสม่ำเสมอได้ จึงสำคัญกว่าการพยายามจับจังหวะตลาด หรือไล่ตามหุ้นที่โตเร็วแต่ไม่แน่นอนสูง
โอเคครับ หลังจากเจาะลึกกันมาหลายหลักการแล้ว ลองมาสรุปเป็น checklist สั้นๆ ให้ลองถามตัวเองก่อนกดซื้อดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ
ข้อแรกเลย เราเข้าใจธุรกิจนี้จริง ๆ หรือยัง อธิบายให้คนไม่รู้เรื่องฟังได้ไหม
ข้อ สอง เรากำลังคิดแบบเจ้าของกิจการที่มองยาวๆ หรือแค่หวังกำไรเร็วๆ จากราคาที่เปลี่ยนไป
ข้อ สาม บริษัทนี้มีคูเมืองที่แข็งแกร่งพอจะปกป้องธุรกิจในระยะยาวได้จริงหรือเปล่า
ข้อ สี่ ราคาที่เราจะซื้อนี้มีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย margin of safety แล้วหรือยัง หรือว่าเรากำลังจ่ายแพงไป
ข้อ ห้า เราโอเคไหมที่จะถือหุ้นตัวนี้ไปอีก สิบ ปี โดยไม่สนราคาที่ผันผวนระหว่างทางเลย
และข้อสุดท้ายสำคัญมาก เราตัดสินใจด้วยเหตุผลและข้อมูล หรือกำลังถูกอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นความโลภหรือความกลัวชักนำอยู่
การตอบคำถามเหล่านี้อย่างซื่อสัตย์กับตัวเอง น่าจะช่วยให้การตัดสินใจลงทุนของเรามีคุณภาพมากขึ้นนะครับ
และสอดคล้องกับแนวทางการสร้างความมั่งคั่งระยะยาวแบบบัฟเฟตต์ด้วยค่ะ
ครับผม
ก็ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่า แนวทางนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการสร้างความมั่งคั่งอย่างมั่นคงในระยะยาว โดยเฉพาะเพื่อการเกษียณมากกว่าการวิ่งไล่ตามกำไรระยะสั้นค่ะ
ครับผม ทีนี้ก่อนจะจากกันไป มีคำถามทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันเล่น ๆ ครับ
ค่ะ
ในเมื่อหลักการสำคัญคือการทำความเข้าใจธุรกิจอย่างลึกซึ้ง ภายในวงกลมแห่งความเชี่ยวชาญของเรา
ค่ะ
ในโลกปัจจุบันที่ข้อมูลมันเยอะมาก ธุรกิจก็ซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ เราจะเริ่มต้นสร้างหรือขยาย Circle of Competence ของตัวเองได้ยังไง
อืม คำถามน่าคิดนะคะ
มีอุตสาหกรรมหรือบริษัทอะไรที่อยู่ใกล้ตัวเรา ที่เราพอจะเริ่มศึกษาทำความเข้าใจ แล้วอาจจะเข้าข่ายตามหลักการที่เราคุยกันวันนี้ได้บ้าง ลองนำกลับไปขบคิดกันดูนะครับ ถูกใจเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Nonstop Investment เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา หุ้นสินทรัพย์น่าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับ และหากคุณมีการลงทุนสินทรัพย์ใดที่น่าสนใจ ให้เรา Nonstop Investment นำมาเล่าให้ฟัง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ